มันก็อยู่ที่ตัวธรรมชาตินั่นเอง ในตัวธรรมชาติต้องมีกฎ ควบคุมมาแล้วควบคุมอยู่ควบคุมตลอดไป ธรรมชาติทั้งหลายเกิดขึ้นโดยกฎของธรรมชาติ เพราะฉะนั้น เราจะต้องถือว่าไอ้กฎของธรรมชาตินี่จะต้องมีอยู่ก่อนธรรมชาติ กฎของธรรมชาติบันดาลให้ธรรมชาติเป็นไปนับตั้งแต่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลง ดับลงเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงดับลงก็มีกฎของธรรมชาติอยู่ก่อนสิ่งใดหมด คำว่า the word ของคัมภีร์โยฮันในไบเบิลนั้น มาเข้าใจว่าหมายถึงกฎของธรรมชาติ ก็ได้กล่าวว่ามีอยู่ก่อนสิ่งใด ประโยคถัดมาจึง